บทที่สามสิบสี่ บุพเพสันนิวาส มองจากรูปร่างหน้าตาภายนอกภรรยาของนายวิกโก้ก็เหมือนกับคนไทยเชื้อสายจีน ต่อเมื่อพูดด้วยนั่นแหละถึงจะรู้ว่าไม่ใช่ทั้งนี้เพราะหล่อนพูดไทยไม่เป็น ท่านพระครูเย้าลูกศิษย์ว่า อ้าว นี่วิกโก้มีแฟนเป็นคนไทยหรอกหรือ หน้าตาเหมือนสาวในตลาดสิงห์บุรีเลย หนุ่มต่างแดนหัวเราะเบาๆขณะที่ภรรยาทำหน้าเหลอด้วยไม่เข้าใจ ครั้นสามีแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังจึงยิ้มออกและตอบเป็นภาษาจีนกลาง ด้วยคิดว่าท่านพระครูคงเข้าใจ หากก็ผิดพลาดเพราะนอกจากท่านจะไม่เข้าใจแล้วสามีของหล่อนก็ไม่เข้าใจเช่นกัน เขาพูดว่ายังไงนะวิโก้ อาจารย์ถามลูกศิษย์ ผมก็ไม่ทราบครับเพราะไม่เคยเรียนภาษาจีน หนุ่มใหญ่ตอบแล้วจึงถามภรรยาด้วยภาษาอังกฤษ หญิงสาวตอบด้วยภาษาเดียวกัน เพื่อให้สามีแปลให้ท่านพระครูฟัง เธอบอกว่าหลวงพ่อจะคิดว่าเธอเป็นคนสิงห์บุรีก็ได้ครับ จะได้ฝากตัวเป็นลูกหลานเธออยากมาเรียนวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อครับ ท่านพระครูรู้สึกพอใจในไหวพริบของศิษย์สะใภ้ แล้วการสนทนาก็เริ่มขึ้นโดยมีนายวิกโก้เป็นล่าม หนูอยู่ถึงประเทศฟิลิปปินส์แล้วทำไมถึงมาเจอกับวิกโก้ได้ล่ะ วิกโก้เขาอยู่ประเทศนอร์เวย์ไม่ใช่หรือ เราพบกันที่มหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กค่ะ หนูไปสอนภาษาจีนที่นั่นส่วนคุณวิกโก้เขาไปสอนภาษาไทย แล้วหนูเคยคิดมาก่อนไหมว่าจะมาพบเนื้อคู่ในต่างแดน ถามยิ้มยิ้ม ไม่เคยคิดค่ะหนูเป็นลูกกำพร้าแล้วก็พิการมาแต่กำเนิดหนูเป็นโรคโปลิโอที่ขาค่ะ ไม่คิดว่าจะมีใครมารักคนพิการแถมยังเป็นกำพร้า ตอบเสียงเศร้าแต่วิโก้เขารู้ล่วงหน้านะว่าหนูเป็นเนื้อคู่ของเขา จริงไหมวิโก้ คนถูกถามยิ้มน้อยๆก่อนตอบว่าจริงครับ เพราะอย่างนี้แหละค่ะที่ทำให้หนูอยากมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน หนูนับถือคริสต์จะปฏิบัติได้ไหมคะ ได้สิหนูจะเป็นคริสต์หรืออิสลามก็ปฏิบัติได้ทั้งนั้น ธรรมะเป็นของกลางที่มีอยู่ในธรรมชาติไม่มีใครเป็นเจ้าของ พระพุทธองค์ทรงค้นพบธรรมะ และทรงนำมาสั่งสอนแก่ชาวโลกโดยไม่เลือกชาติชั้นวรรณะหรือศาสนา ถ้าเช่นนั้นหนูขอเริ่มวันนี้เลยนะคะ คิมมีคนช่วยเลี้ยงแล้วเด็กฝาแฝดเขาช่วยค่ะหล่อนหมายถึงบุตรชายวัยสองเดือน เจ้าแดงกับเจ้าขาวนะหรือคงชอบใจละสิมีตุ๊กตาฝรั่งมาให้เล่นถึงที่วัด ค่ะเล่นกันเพลินเลยหนูจะได้มีเวลาปฏิบัติส่วนคุณวิกโก้เขาจะมาหาข้อมูลทำวิจัยเรื่องการระลึกชาติโชคดีที่มาพบด็อกเตอร์กฤษรู้สึกว่าเราสองคนโชคดีเหลือเกินค่ะ เดี๋ยวจะมีเรื่องของแม่สะอิ่งอีกคนหนึ่ง หลวงพ่อให้ชื่อว่าหญิงสองร่างนางสองชาติและจะพาไปหาข้อมูลที่อำเภอท่าตะโก หลวงพ่อเคยไปมาแล้วเดินตัดทุ่งไปเป็นวันเลย หนูคงไม่ต้องไปอยู่กับลูกที่นี่แหละให้วิโก้ไปกับหลวงพ่อสองคน ค่ะหนูจะปฏิบัติอยู่ทางนี้มีอะไรไม่เข้าใจก็จะถามแม่ชีโดยให้ด็อกเตอร์กฤษช่วยเป็นล่ามให้ ดีแล้วล่ะหนูประเดี๋ยวขึ้นกรรมฐานเสร็จก็ไปปฏิบัติรวมกับคนอื่นๆบนศาลานะ ให้แม่ชีสอนเดินจงกรม ตอนนี้ด็อกเตอร์กฤษก็ปฏิบัติอยู่ที่ศาลาโน่น หลวงพ่อกำลังจะไปที่นั่นเหมือนกัน แล้ววิกโก้ล่ะจะไปปฏิบัติที่ศาลาไหม ประโยคสุดท้ายท่านถามคนทำหน้าที่เป็นล่าม ผมจะเข้าไปปฏิบัติในโบสถ์ครับสมัยบวชอยู่ที่นี่ผมปฏิบัติในโบสถ์ทุกวัน แต่ตอนนี้โบสถ์หลังเก่าไม่มีแล้วนะครับเป็นหลังใหม่แล้ว ทำไมหลวงพ่อรื้อเสียล่ะครับ ไม่รื้อได้ยังไงล่ะก็เขาพังลงมาหลวงพ่อก็เลยต้องสร้างใหม่ ดีนะที่ไม่พังตอนที่วิโก้เข้าไปปฏิบัติในนั้น นึกแล้วยังเสียวแทน เป็นโบสถ์เก่าแก่มากสร้างตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์ หรือครับ ผมไม่ทราบเป็นยังไง รู้สึกใจผูกพันกับโบสถ์หลังเก่ามากกว่า ราวกับว่ามีอะไรเกี่ยวข้องกันมา คำพูดของหนุ่มต่างแดนทำให้ท่านพระครูนึกเอะใจ จึงจ้องหน้าเขาพร้อมกำหนดเห็นหนอ ในใจพลันก็รู้ว่าฝรั่งชาติฮอลันดาที่ทูลขอพระราชทานพระพุทธรูปนาคปรกจากสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพื่อนำมาประดิษฐานไว้ในโบสถ์นั้น บัดนี้ก็คือนายวิกโกบรุนที่นั่งอยู่เบื้องหน้าท่านนี้เอง เรื่องของกรรมช่างน่าอัศจรรย์นัก บุรุษนี้เคยสร้างกรรมดีไว้กับพระพุทธศาสนา เขาจึงได้มาพบของดีณที่แห่งนี้ ตอนรื้อโบสถ์หลวงพ่อได้พบอะไรหลายอย่างโดยเฉพาะหลักฐานที่แสดงว่าโบสถ์หลังนี้สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชโดยพ่อค้าสองคนที่มาจากเมืองจีนชื่อกิมเหลียงกับกิมจือเขามีเพื่อนเป็นฝรั่งชาติฮอลันดาซึ่งมาทำการค้าขายกับสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เมื่อเขาสร้างโบสถ์เสร็จก็อยากได้พระพุทธรูปนาคปรกมาประดิษฐานไว้ในโบสถ์ จึงขอให้เพื่อนที่เป็นฝรั่งชาติฮอลันดาไปทูลขอพระราชทานจากสมเด็จพระนารายณ์ซึ่งพระองค์ก็ได้พระราชทานมาสององค์ ขณะที่ท่านพระครูเล่านายวิโก้นั่งฟังด้วยอาการสงบ เขาเคยเห็นพระพุทธรูปสององค์นั้นและเกิดอาการปีติอย่างประหลาดทุกครั้งที่กราบ วันนี้เขาจะต้องพยายามพิสูจน์ให้ได้ว่าด้วยเหตุผลกลใดจึงเป็นเช่นนั้น ให้กรรมฐานภรรยาในวิโก้แล้วท่านพระครูจึงเดินนำสองสามีภรรยาไปยังศาลานายวิโก้ส่งภรรยาและทักทายกับญาติโยมที่เคยรู้จัก จากนั้นจึงปลีกตัวไปปฏิบัติแต่เพียงลำพังในโบสถ์ กราบพระประธานในโบสถ์แล้วจึงกราบพระพุทธรูปนาคปรกสององค์นั้น และเกิดปีติอย่างประหลาดเหมือนเช่นทุกครั้ง เขาตั้งใจจะปฏิบัติสองชั่วโมงโดยเดินจงกรมหนึ่งชั่วโมง นั่งภาวนาอีกหนึ่งชั่วโมง จากนั้นก็จะแผ่เมตตาให้ตัวเองให้สรรพสัตว์และอุทิศส่วนกุศลตามลำดับ ชายหนุ่มเริ่มต้นเดินจงกรมอย่างตั้งอกตั้งใจ กระทั่งเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงจึงกำหนดนั่ง จิตที่ฝึกดีแล้ว ย่อมทำให้สมาธิตั้งมั่นได้เร็ว เพียงสิบห้านาทีให้หลัง จิตของบุรุษต่างแดนก็ตั้งมั่นเป็นเอกัคคตารมณ์ สงบซึ้งเป็นฌานจิต ถอนจิตออกจากองค์ฌานแล้วอาศัยภาวะแห่งความสงบนั้นพิจารณาหาเหตุผลที่ตนสงสัย พลันภาพเหตุการณ์ในอดีตชาติก็มาปรากฏในมโนทวาร เขานั่งดูภาพยนตร์แห่งภพชาติที่ตัวเขาเป็นผู้แสดงตั้งแต่ต้นจนจบ ความรู้สึกหลายๆอย่างประดังกันเข้ามา ทั้งปีติในบุญกุศลที่ตนสร้างทั้งสังเวชใจในการที่ต้องมาเวียนว่ายอยู่ในสงสารสาครอยู่นานแสนนานกว่าจะได้มาพบของดีในเมืองไทย เวลาหนึ่งชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็วและภาพยนตร์แห่งภพชาติก็จบลง โดยที่ผู้แสดงล่วงรู้ว่าเขาจะต้องแสดงต่ออีกไม่เกินเจ็ดชาติ แล้วมันก็จะจบลงอย่างสมบูรณ์ หากไม่ได้มาเมืองไทยเขาคงไม่ได้พบของดีที่ว่านี้ ชายหนุ่มตั้งจิตแผ่เมตตาให้ตัวเองให้สรรพสัตว์แล้วจึงอุทิศส่วนกุศลเป็นลำดับสุดท้าย ไม่ลืมที่จะอุทิศให้กับกิมเหลียงและกิมจือผู้เป็นสหายเมื่อชาติก่อน ซึ่งบัดนี้คนทั้งสองกำลังเสวยสุขอยู่ในเทวโลก ด้วยกุศลที่เคยสร้างโบสถ์ไว้ให้กับพระศาสนา ท่านพระครูเดินกลับมาที่กุฏิด้วยรู้ว่านายวิโก้ต้องมารายงานในสิ่งที่เขารู้ หนุ่มต่างแดนเดินจากโบสถ์ไปยังศาลา ครั้นไม่พบผู้เป็นอาจารย์จึงเดินไปที่กุฏิ เห็นท่านนั่งอยู่ที่อาสนะจึงตรงเข้าไปกราบ น้ำตาแห่งปีติไหลรินลงอาบแก้ม หลวงพ่อครับผมคือฝรั่งชาติฮอลันดาคนนั้น หลวงพ่อรู้แล้วแต่ที่ไม่บอกเพราะต้องการให้วิโก้รู้ด้วยตัวเองจะได้ซึ้งใจ ครับ ผมซึ้งใจเหลือเกินขณะเดียวกันก็สลดใจด้วยที่ชาตินั้นผมมาเมืองไทยก็เพื่อจะชักชวนสมเด็จพระนารายณ์ให้เข้ารีตซึ่งโชคดีเหลือเกินที่ทำไม่สำเร็จ การที่ผมได้มาเป็นพุทธในชาตินี้เพราะกรรมดีที่ได้กระทำไว้กับพระพุทธศาสนา น่าอัศจรรย์เหลือเกินเรื่องของกรรมนี่สลับซับซ้อนจังเลยนะครับ เขาควักผ้าเช็ดหน้าออกมาซับน้ำตาจนมันแห้งเหือดหายไป ถูกแล้วบุคคลที่จะเข้าใจเรื่องกรรมได้อย่างถ่องแท้ก็มีแต่พระพุทธองค์เท่านั้น ด้วยเหตุนี้จึงทรงจัดกรรมเข้าไว้ในอจินไตย หมายถึงเรื่องที่บุคคลไม่ควรคิด ครับเพราะถ้าบุคคลคิดจะเป็นผู้มีส่วนแห่งความบ้าเดือดร้อน ชายหนุ่มกล่าวอ้างข้อความในคัมภีร์ที่ได้ศึกษามาก่อนบวช ทีนี้วิโก้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมถึงต้องมาแต่งงานกับภรรยาคนนี้ ทำไมถึงไม่ได้แต่งงานกับนางสาวราตรี เข้าใจแล้วครับเพราะลินดี้กับผมเคยเกื้อกูลกันมาแต่ชาติปางก่อน ชาตินี้จึงต้องมาพบกันอีกและอาจเป็นชาติสุดท้ายที่เราจะได้พบกัน ชาติต่อๆไปผมไม่ขอมีครอบครัว จะขอประพฤติพรหมจรรย์ทุกภพชาติจนกว่าจะเข้าถึงความหลุดพ้น ซึ่งผมมั่นใจว่าจะไม่เกินเจ็ดชาติ ชายหนุ่มตั้งปณิธานแน่วแน่ ดีแล้วที่คิดอย่างนี้และหลวงพ่อก็มั่นใจว่าวิโก้สามารถทำได้อย่างที่คิด เพราะวิโก้ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้ว ครับ เพราะผมได้มาพบกัลยาณมิตรเช่นหลวงพ่อ หากหลวงพ่อไม่เมตตา ไหนเลยผมจะได้เป็นดังเช่นที่เป็นอยู่ ชายหนุ่มพูดอย่างสำนึกในพระคุณของผู้เป็นอุปัชฌายาจารย์ เพราะบารมีที่วิโก้สั่งสมมานั่นต่างหาก เรื่องของกรรมใครทำใครได้ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว แต่บารมีเป็นเรื่องของกรรมดีเท่านั้น และไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆวิโก้โชคดีที่มาได้ของดีในเมืองไทย คนไทยที่เขาอยู่กับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่เกิด ก็ยังมีอีกมากที่ไม่รู้จักของดีเพราะเขาไม่ได้สั่งสมบารมีมา คนอย่างวิโก้ใช่จะหาได้ง่ายๆหรอกนะ หนึ่งในล้านก็ว่าได้ ท่านพระครูพูดอย่างชื่นชม หลวงพ่อครับแล้วลิลลี่ภรรยาผมเขาจะได้ของดีอย่างที่ผมได้หรือเปล่าครับ ชายหนุ่มยังห่วงภรรยา ตอนนี้เขาก็ได้มาพบของดีแล้วส่วนจะได้อย่างที่วิโก้ได้หรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับความเพียรพยายามของเขาในชาตินี้ และบารมีที่เคยสั่งสมมาแต่ชาติปางก่อน เรื่องอย่างนี้หลวงพ่อตอบไม่ได้ มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ทรงตอบได้ เพราะทรงบรรลุจุตูปปาตญาณ ทรงเห็นกรรมของสัตว์ทั้งหลายทั้งที่เป็นมาแล้วในอดีตและที่จะเป็นต่อไปในอนาคต ดังที่ตรัสไว้ว่า กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีมานานถึงยี่สิบอสงไขยกำไรแสนกัปจึงมีพระญาณหยั่งรู้กรรมของสัตว์โลกทั้งหลาย แล้วการสนทนาก็ถูกขัดจังหวะด้วยเด็กหนุ่มร่างผอมเกร็งเนื้อตัวสกปรกผมเผ้ายาวรุงรังเสื้อผ้าที่สวมใส่ขาดวิ่น ดูจากสารรูปภายนอกทำให้คิดว่าเขาคือขอทาน เขานั่งลงกราบท่านพระครูสามครั้งแล้วจึงเอ่ยวาจาท่านคือพระเจริญบุตรชายของทิดพองใช่ไหมครับ ท่านพระครูรู้สึกแปลกใจที่เขาเรียกโยมพ่อของท่านว่าทิด หนูมีธุระอะไรกับอาตมาหรือ มาจากไหนล่ะ ผมมาจากอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาครับ บ้านอยู่ที่นั่นหรือ ครับผมเกิดที่นั่น ที่ผมมาพบท่านก็เพื่อจะเล่าอะไรบางอย่างให้ท่านฟัง ถ้าท่านไม่เชื่อจะไปถามโยมพ่อของท่านดูก็ได้ ท่านฟังผมเล่าให้จบก่อนนะครับ ตกลงหนูเล่าไปได้เลย อาตมากำลังฟังอยู่ เมื่อได้รับอนุญาตจากท่านเจ้าของกุฏิ เด็กหนุ่มจึงเล่าว่า ผมคือนายบุญช่วยเพื่อนทิดพองเมื่อชาติที่แล้ว และได้ตายไปเมื่อสิบห้าปีก่อน เศรษฐีบุญช่วยที่บ้านอยู่อ่างทองใช่ไหม ท่านพระครูจำเรื่องราวของนายบุญช่วยได้ที่นางจำแลงพี่สาวของท่านแอบตั้งฉายาให้ว่า เศรษฐีขี้เหนียว ถูกแล้วครับ ไม่น่าเป็นไปได้นะครับท่านที่เศรษฐีจะไปเกิดเป็นยาจก ทั้งนี้เพราะผมไม่เชื่อเรื่องบุญทาน ตอนมีชีวิตอยู่ผมไม่เคยทำบุญทำทานเลย นอกจากนี้ผมยังสอนลูกๆไว้ว่าถ้าขอทานเข้ามาในบ้านให้ไล่ออกไป ถ้าไม่ยอมออกก็ให้ใช้ไม้ตี ท่านพระครูเชื่อว่าเด็กหนุ่มผู้นี้คือนายบุญช่วยกลับชาติมาเกิดจริง จึงพูดกับลูกศิษย์ว่า วิโก้ได้ข้อมูลเพิ่มอีกแล้ว ฟังให้ดีนะแล้วก็บันทึกไว้เป็นหลักฐานด้วย ครับ ผมจะขออนุญาตไปนำเทปบันทึกเสียงมาอัดไว้นะครับ เดี๋ยวหนูค่อยเล่าต่อนะ ขอน้าไปเอาเทปมาก่อน เขาบอกเด็กหนุ่มแล้วจึงลุกออกไปยังกุฏิที่พัก ประเดี๋ยวหนึ่งจึงถือเครื่องบันทึกเสียงเข้ามา เอาละหนูเล่าต่อได้แล้ว ท่านพระครูบอกเพื่อนในอดีตชาติของบิดา ครับ ผมสอนลูกไว้อย่างนั้นและลูกก็เชื่อฟังผมทุกคน พอขอทานเข้ามาในบ้านก็กรูกันเข้าไปไล่ ใครไม่ยอมไปก็ใช้ไม้ตีจนพวกเขาทนไม่ไหว ต้องพากันออกไป ผมไม่นึกไม่ฝันว่ากรรมนั้นจะกลับมาสนองผมในชาตินี้ ไม่นึกเลยจริงๆเกิดอะไรขึ้นหรือแล้วหนูระลึกชาติได้ตอนไหน ตอนผมเข้าไปในบ้านแล้วถูกพวกลูกๆไล่ตี คือหลังจากผมตายไปก็ได้ไปเกิดเป็นลูกขอทานที่อำเภอห้วยแถลง ตอนนั้นผมยังระลึกชาติไม่ได้ พ่อแม่ผมก็หอบหิ้วผมไปขอทานตามที่ต่างๆ ผมก็เลยกลายเป็นขอทานมาตั้งแต่เกิด พออายุได้เจ็ดแปดขวบพ่อแม่ก็ให้แยกไปหาขอทานเลี้ยงตัวเอง แล้วผมก็ไม่ได้เจอกับพ่อแม่อีก ผมก็เที่ยวขอทานเขาเรื่อยมากระทั่งอายุสิบสี่ วันหนึ่งก็มาถึงจังหวัดอ่างทอง ครั้นเห็นบ้านตัวเองก็จำได้จึงเข้าไป แต่ก็ถูกลูกๆไล่ออกมา แม้พวกเขาจะโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วก็ยังทำตามที่ผมสอนไว้เมื่อสิบห้าปีก่อน ผมก็พยายามจะบอกเขาว่าผมเคยเป็นพ่อเขาเมื่อชาติที่แล้ว เขาก็ไม่เชื่อ บังเอิญก่อนตายผมได้ฝังสมบัติไว้ข้างวัดจำนวนหนึ่ง เพราะคิดว่าเกิดผมแก่แล้วลูกๆไม่เลี้ยงดูก็จะไปขุดสมบัติที่ฝังไว้มาขายกิน ผมก็เลยบอกลูกๆว่าจะพาไปขุดสมบัติที่ผมฝังไว้ข้างวัด ตอนแรกพวกเขาไม่เชื่อแต่ลูกชายคนโตพูดขึ้นว่า ลองดูก็ได้ ถ้าไม่เจอมึงถูกเตะแน่ ผมก็ใจไม่ดีเกิดใครแอบมาขุดไปเสียก่อนผมคงถูกลูกชายเตะแน่ แต่ในเมื่อผมต้องการให้พวกเขายอมรับว่าผมเป็นพ่อก็เลยต้องพาไป โชคดีที่ขุดแล้วเจอ ผมฝังทองไว้ห้าบาทเป็นสายสร้อยหนักสองบาทสองเส้น หนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้น ผมคิดว่าลูกๆเขาคงจะยอมรับว่าผมเป็นพ่อและยอมให้อยู่กับเขา จะได้เลิกขอทานสักที แต่ก็ผิดคาดครับ เด็กหนุ่มหยุดเล่าและเริ่มร้องไห้ น้ำตาแห่งความรันทด ไหลรินลงมาอาบแก้ม ท่านพระครูปล่อยให้เขาร้องจนพอใจแล้ว จึงถามขึ้นว่า พวกเขาไม่ยอมรับว่าหนูเป็นพ่อใช่ไหม ครับ พอขุดได้สมบัติลูกชายคนโตก็พูดกับผมว่า มึงพากูมาขุดสมบัติของพ่อกูกูก็จะให้ส่วนแบ่งมึง เอานี่ มึงเอาทองไปบาทหนึ่ง ที่เหลือเป็นของกู เขาส่งใส่สร้อยหนักหนึ่งบาทให้ผม แล้วพากันขับไล่สายส่ง บอกว่าเรื่องอะไรจะเอาขอทานมาเป็นพ่อ พ่อเขาเป็นเศรษฐีไม่ใช่ขอทาน เพราะอย่างนี้แหละครับผมจึงดั้นด้นมาหาท่านเพื่อจะเล่าให้ท่านฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ ผมเชื่อแล้วครับว่าบุญทานมีจริง และผมก็ขอถวายทองหนักหนึ่งบาทแก่ท่าน เอาเก็บไว้เถอะ จะมาถวายอาตมาทำไมล่ะ ผมอยากได้บุญครับ ชาติหน้าผมจะได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นขอทานอีกขอให้ผมได้ทำบุญสักครั้งในชีวิตเถิดครับ แล้วหนูจะไปไหนล่ะ อยู่ด้วยกันที่นี่ไม่ดีหรือ จะเป็นลูกศิษย์ให้อาตมาได้ใช้สอยหรือจะบวชเณรก็ได้ จะเอาอย่างไหน ไม่เอาทั้งสองอย่างครับขอบพระคุณ ผมขอใช้กรรมให้หมด ผมรู้ว่าชีวิตของผมเหลือน้อยเต็มที ออกจากนี่ผมก็จะไปหาขอทานที่พระพุทธบาท จะอยู่และตายที่นั่นชาติหน้าจะไม่ขอเกิดมาเป็นขอทานอีกท่านรับไว้เถิดครับผมจะขอลา ฝากความคิดถึงไปยังทิดพองด้วย เขาถวายสร้อยคอหนักหนึ่งบาทนั้น ซึ่งท่านพระครูจำใจต้องรับด้วยรู้ว่าอีกไม่นานเขาก็จะต้องจากโลกนี้ไป เขาจะไปตายที่พระพุทธบาทดังที่พูดไว้ ผมโชคดีจังเลยนะครับหลวงพ่อมาสองวันได้สองเรื่องแล้ว พรุ่งนี้เราจะไปท่าตะโกกันนะครับนายวิโก้พูดขึ้นหลังจากเด็กหนุ่มลาท่านพระครูไปแล้ว แม้ท่านจะให้เขาอยู่กินข้าวก่อนเขาก็ไม่ยอม ตกลง น่าเสียดายที่แม่สะอิ่งแกตายไปแล้ว แต่ตาปุ่นกับเมียใหม่ยังอยู่เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปแกด้วยกัน ครับ มีทั้งเสียงทั้งภาพถ่ายแบบนี้ทำให้การวิจัยของผมน่าเชื่อถือมากขึ้น ที่สำคัญคือมีหลวงพ่อเป็นที่ปรึกษา หลวงพ่อช่างเมตตาผมเหลือเกิน ชายหนุ่มกล่าวด้วยสำนึกในบุญคุณของท่านพระครู ผู้เป็นอุปัชฌายาจารย์ตน